ครับก็ ขอสวัสดีนะครับนะฮะพบกันอีกคลิปหนึ่งยามค่ำคืนนะครับนะเป็นค่ำคืนของวันมาฆบูชานะครับ นะวันนี้ นะก็พาทุกท่านนะครับมาอนุโมทนาในบุญ นะครับในส่วนของการเวียนเทียนนะครับ นะอยู่ที่ลานธรรม วัดกุดกลุ่มใหญ่นะครับ นะหรือว่าวัด กุญชรนะครับวัดของทาง พี่น้องนะครับ นะฮะ บ้านกุดกลุ่มใหญ่ตำบลโนนตาลนะครับภาพที่เห็นนี้ก็คือการเวียนเทียนนะครับนะรอบองค์ พระพุทธรูปนะครับนะเนื่องในวัน มาฆบูชานะครับนะเดี๋ยวยังไง เราจะพาทุกท่านนะครับนะเข้าไปชมบรรยากาศ นะฮะแห่งบุญพร้อมๆกันนะครับนะว่า บรรยากาศในส่วนของ งานบุญงานกุศลวันนี้นะครับนะจะมีพี่น้องหลากหลายท่านนะครับนี่
ตัง กาสา เต ปิโต
ต้อง
ภะคะวะ
อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับนี่นะ
อะระหังสัม สัมพุทโธ เวชาจารณสัมปันโน
นะพุทธศาสนิกชนมากมาย นะครับ
งโนต
นะล้วนแล้วแต่เต็มไปด้วย
โร ปุริสธรรมะ
นะฮะสายบุญนะฮะทุกท่านเลยนะครับนี่
ละอิสัท ธาเทวมนุสา พุทโธภะคะวะติสวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ทิฏฐิโก อักกาลิโก เอ หิปัสสิโก ปนัยโก ปัญจ ตังเวทิตาโพ โย
ครับก็
เติสุปฏิปั
ร่วมอนุโมทนาในบุญด้วยนะครั
นโน
บนี่
ภะคะวะ สาวกสังโฆ
นี่สาธุสาธุนะครับ
ชุ ปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะปฏิปันโนภะคะวะโต
นี่ท่านนายกคราเทพนะครับนี่
สา วกสังโฆ
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
สา มีจิปฏิปันโนภะคะวะ
นะหลากหลายท่านนะครับนี่
สาวกสังโฆ
นะครับนี่ก็
ยะทิทังจัตตา
ถือว่า ยาวเลยนะครับนี่
ริปุริสยุคานิอาถาปุริสโภคลาเอสะ
โดยมีท่าน เจ้าคณะอำเภอนะครับ
วะก สังโฆ
สวัสดีนะครับสวัสดี
อาหุนายโย
นะฮะนี่ก็ทำการไลฟ์สดให้
ปาหุนายโย
พี่น้องได้ เห็นกันนะครับบรรยากาศสดๆนะครับบางท่านสายบุญนะครับนี่
ทักขินายโย อัญชลีกรณิโย
สาธุครับ
อนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติ ย่างไปเด้อ มันครบเด้อสามเด้อ ที่เจ้ายังบ่ครบเด้อ เดี๋ยวยังบ่ครบเลยมันห้ายังครบเด้
นี่ก็คือภาพแห่งบุญนะครับในวัน มาฆบูชานะครับที่ลานธรรม ในส่วนของวัด
บ่มีคนละจริง
กุดกุมใหญ่นะครับหรือว่าวัดกุญชรนะครับนี่บรรดาสาธุชนนะครับก็นะได้มาปฏิบัติธรรมนะครับวันนี้
ตามลำดับ
นะถือว่าเป็นวันดีวันมาฆบูชานะครับนี่ สาธุนะครับใน การเวียนเทียนนะครับนะต้องเวียนให้ครบสามรอบนะฮะ
ไม่ก็ได้
นะด
จะไปเสียเปรียบูดิ
บรรยากาศ ช่วงกลางคืนนะครับก็มีความสวยงาม นะมีแสงเทียนระยิบระยับนะครับนะจากทุกๆท่าน
ไม่
นะครับล้วนแล้วแต่เป็นสายบุญวันนี้นะครับนี่
ถือว่าบริเวณบริเวณลานธรรมนี้ได้หมด
เห็นไหมฮะแต่ละท่านก็
ฟังเลย
ครับผมนะเก็บบรรยากาศนะครับนี่ นะฮะนะทุกท่านมีรอยยิ้มอิ่มใจกันทุกคนนะครับ นะ อ่านะครับ ต้องขออนุโมทนาในบุญด้วยนะครับนี่วันนี้อากาศเย็นสบายอบอุ่นนะครับ นะวันมาฆบูชา นี่บางท่านก็ นะต้อง วางแล้วครบครบสามรอบแล้วครับนี่โอ้สาธุด้วยนะครับนะฮะอนุโมทนาบุญด้วยนะครับนี่ขออนุญาตเก็บภาพ อ่าสวยๆนะครับนะ อ่าไปฝากท่านผู้ชมนะครับนี่ เห็นไหมฮะนี่ลูกเล็กเด็กแดงนี่ก็ รู้จักนะครับนะการ ทำบุญนะครับด้วยการปฏิบัติธรรมแล้วนี่นะครับเป็นภาพที่ดีมากมายเลยทีเดียวนะครับนี่เห็นไหมฮะ นะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อาจจะต้องมาปักเทียนนะครับนะเอาไว้ตามจุดที่นะครับนะคิดว่าเหมาะสมนะครับนี่ จะเป็นโคลนต้นไม้นะครับ
เออเหมาะเหมาะบุญนี้ก็เหมาะเสียบแล้วเสียบแล้ว
นะเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับนะ นะหรือพวก สัมภเวสีนะเห็นไหมครับนี่
เทวดาอยู่พันมัดลุกเทวดาพรหมะ
นะครับ นะ
พรหมเทวดา
เนี่ยแต่ละจุดนะครับแต่ละมุมก็ นะจะตามสะดวกตามสบายนะครับก็เก็บบรรยากาศนะครับมาฝากนะครับ สาธุบุญด้วยนะครับเห็นไหม ลูกหลานของเราก็ จุดนี้ก็ เห็นไหม วางไว้ตรงโคนต้นไม้นะครับนะ อ่าก็ ต้องระวังในส่วนของใบไม้เท่านั้นเองนะครับ นี่นะครับภาพสวยงามมากมายเลยทีเดียวนะครับอ่ะก็เก็บบรรยากาศ ให้ชมกัน